สวัสดีค่ะผักกาดแก้วนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ Gold Coast ค่ะ ก็ผักกาดอยู่ที่นี่มาได้ประมาณ 2 เดือนแล้ว ก็วันนี้เลยอยากจะมาขอ recap และการความประทับใจหลังจากที่ได้มาเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเนอะแล้วก็ได้ไปเรียนที่ TAFE นะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากสิ่งแรกที่เราประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราได้รู้จักกับเพื่อนๆต่างชาติค่ะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างวันไหนที่เราไม่มีเรียนเราก็จะออกไป hang out กับเพื่อนๆ เราทำกิจกรรมเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไปปิกนิก road trip ไปดูพระอาทิตย์ตก ไปดูปลาวาฬซึ่งมันก็ทำให้เราอะได้ใช้ภาษาอยู่ตลอดเวลาเลย จริงๆแล้วอะค่ะการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดอะมันไม่ใช่การท่องจำเนาะแต่มันคือการที่เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บังคับให้ตัวเองอะต้องใช้ภาษาจริงๆ ซึ่งเรารู้สึกเลยว่าภาษาของเราพัฒนาไปไวมากๆเลยค่ะ ความประทับใจในการเรียนภาษาที่ TAFE นะคะ เรื่องเนื้อหาไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่าเขาเป็นสถาบันของรัฐ แน่นอนว่าเนื้อหาเนี่ยแน่นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คือ teacher น่ารักมากๆค่ะใส่ใจเด็กทุกคนเลย ความที่ที่นี่นะคะจะเรียนกันเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยมีการเรียนการสอนที่ทั่วถึงเนาะแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะถามได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับระบบโดยสารที่นี่นะคะ ก็คือสะดวกมากๆเลย เพราะว่ามีทั้ง bus แล้วก็ tram ไว้คอยให้บริการค่ะ ค่าโดยสารของรัฐควีนแลนด์ก็ถูกมากๆเลยนะคะ ตกเที่ยวละ 0.5 ดอลก็ประมาณ 11 บาทต่อเที่ยวเท่านั้นค่ะ สุดท้ายนะคะ อาหารที่นี่ก็คือหลากหลายมากๆค่ะ เนื่องจากคนที่นี่เนาะมีหลากหลายเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นอาหารก็คือมีให้เลือกทานทุกแบบทุกสไตล์แน่นอน รับรองว่าใครที่อยากมาเรียนต่างประเทศแล้วกลัวว่าจะปรับตัวไม่ได้ กลัวว่าจะคิดถึงอาหารไทยก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ที่นี่มีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะของกินของใช้จากไทย หาได้ทั่วไปในออสเตรเลียเลยนะคะ ใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดต่อพี่ๆEduYoung นะคะ